ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่แล้วค่ะ อยู่ที่อนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัย เขาบอกว่าใครที่มาที่นี่ต้องมาไหว้ แม่ตุ๊กทำไมต้องมาไหว้ที่นี่รู้ไหม
ไม่รู้
อ๋อ แม่ตุ๊กก็ยังไม่รู้ต้องไปหาคำตอบกับโชเฟอร์
แต่อธิษฐาน แต่อธิษฐานแล้วขอให้ขาหาย
อธิษฐานขอให้ขาหาย
ขอให้หาย
วันนี้แม่เจ็บป่วย
ลำพูนนะครับ
เขาบอกครูบาเป็นคนลำพูน แล้วทุกคนที่มาที่นี่ต้องมาไหว้
ครับ ครับ ก็เป็น เพราะว่าถือว่าเป็น ถือว่าเป็นนักบุญแห่งล้านนา ล้านนาก็คือเชียงใหม่
อ๋อ
เชียงราย ลำพูน อะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อค่ะ อ๋อ
ก็ ก็ ก็ตามชื่อร้าน ก็คือที่นาเป็นล้าน ๆ อะ <chuckles>
ครูบาเจ้าศรีวิชัยนี่เมื่อก่อนมีตัวตน
ก็มีครับ มี
อ่า มีตัวตนแล้วก็ตอนนี้ประมาณว่าพอมรณะเนาะ
ครับๆก็
คนก็มากราบไหว้
พพระองค์ ก็ ก็เป็นหลายร้อยปีแล้วนะครับ
เออ
ครับผมใช่ครับ
กราบไหว้ขอพรกัน
ครับ <chuckles>
เหมือน เหมือนเป็นอ่าว่าใครมาเชียงใหม่ต้องมาไหว้ที่นี่
ใช่ครับใช่ ๆ <chuckles>
อ๋อ ต้องมาตรงนี้เนาะมาขอพรจากท่าน
อันนี้ก็คือทาง เดี๋ยวจะ
คนนี้คนนี้ก็บอกขอพรขอให้ขาหายเจ็บ
ขึ้น พระธาตุดอยสุเทพครับ <chuckles>
<laughs> มาอธิษฐานแล้วมีคนอธิษฐานต้องบนอะไรไหม
อา อันนี้ถือว่า อ่า บนไหม มันแล้วแต่ความเชื่อ
แล้วแต่ความเชื่อ
ครับผม แต่ส่วน อ่า นักศึกษาเชียงใหม่ โดย โดยเฉพาะ มอชอ ทุกคนจะนับถือมาก
อ๋อนับถือมาก
ครับ ทั้งอ่า
ให้เรียนสำเร็จเนาะ
ใช่ครับ ทั้ง มอชอ ทั้งราชมงคล
อ่า
เพราะของ ของเชียงใหม่
ขอขอพร
ตรงที่ ครับ ตรงที่ตีนดอยเรา เราก็จะมีทั้งราชมงคล
อืม
ทั้ง มีทั้ง มอชอ
อืม
ยังไม่นับ อ่า ราชภัฏยังไม่นับ โน่นนี่นั่นอีก อื่นอีกครับก็มี
อ๋อค่ะอันนี้ อันนี้
มีมหาลัยอีกเยอะแยะ <chuckles> ครับผม
อันนี้เป็นข้อมูลจากคนพื้นที่นะคะ
ครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ค่ะ